สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ แล้วจะพามาดูนะคะว่าถ้าเราจะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่นาจอมเทียนพัทยาโดย รถบัสโดยสารเนี่ยเราจะเดินทางยังไงซื้อตั๋วที่ไหน แล้วก็ ราคาตั๋วเท่าไหร่ เขามีเดินรถตั้งแต่เวลาเท่าไรถึงเวลาเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้คุณรตีพาไปดูค่ะ ถ้าเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไม่ว่าเราจะบินภายในประเทศหรือบินระหว่างประเทศก็ตาม ถ้าเรามีความประสงค์จะเดินทางไปนาจอมเทียนพัทยาด้วยรถบัสโดยสารนะคะ ก็จะมีสถานีรถบัส หรือมีที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วรถบัสอยู่ตรงนี้นะคะ ถามว่ารถบัสจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่พัทยาไปที่นาจอมเทียนเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนหรือเราจะซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ตรงไหนในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็สรุปว่าพอเราเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ไม่ว่าจะมาออกที่ประตูใดก็ตาม ให้เดินลงมาเลยค่ะ ที่ชั้นหนึ่งตรงประตู 8 นี้เลยนะคะ พอเดินลงมาถึงชั้นหนึ่งที่ประตู 8 ด้านซ้ายด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารเป็น food point นะคะ ชื่อว่าเมจิกค่ะ ส่วนด้านนี้มองไปเลยค่ะ จะเห็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถโดยสารนะคะ ก็มีเคาน์เตอร์ขายตั๋วรถไปเกาะช้างเกาะกูด ไปข้าวสารไปพัทยาไปหัวหินนะคะ แล้วก็ดูต่อด้านโน้นไปเรื่อยๆ แต่เป้าหมายของเราจะไปพัทยานี่ค่ะ ตรงป้ายสีเหลืองๆส้มๆนั่นนะคะ เขาขึ้นป้ายใหญ่เลยค่ะ ว่าพัทยาก็เดินไปซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะคะ การเดินรถของเขาจะมีรถโดยสารตามตารางเวลา เริ่มจากเวลา 7 นาฬิกาเที่ยวแรกนะคะ ไปจนกระทั่งถึงเที่ยวสุดท้ายเวลา 21 นาฬิกาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ถ้าอยากเดินทางต่อไปยังพัทยาโดยรถบัสโดยสาร ซึ่งบริษัทที่เขาเดินรถเนี่ยชื่อว่า รุ่งเรืองทัวร์นะคะ ก็ลงมาซื้อตั๋วตรงนี้เลยนะคะ พอซื้อตั๋วเสร็จเขาบอกว่า ถ้ามีบัตรมีตั๋วแล้วก็รอค่ะ ถ้าเราได้เวลาเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากเขาจะเวลาเต็มชั่วโมง อย่างเช่น 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกาอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่าให้มายืนรอ รถอยู่ตรงนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะก่อนเวลาประมาณ10 นาทีนะคะหลังจากนั้นก็จะมี คนของรถบัสนี่ค่ะมาเรียกผู้โดยสารเพื่อจะเดินออกไปตรงประตู8นี่ค่ะเดินออกไปข้างนอกไปขึ้นรถบัสอยู่ด้านโน้นนะคะ อันนี้คือวิธีการที่จะเดินทางด้วยรถบัสจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่นาจอมเทียนพัทยานะคะแล้วทีนี้มีบางท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าจากพัทยามาที่สนามบินสุวรรณภูมิล่ะมายังไงนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะสถานีรถบัสก็เป็นของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์เช่นกันนะคะ เขาจะเริ่มต้นที่ นาจอมเทียนพัทยาอยู่ตรงถนนเทพประสิทธิ์นะคะที่ไปตัดกันกับถนนพัทยาสาย2หรือจอมเทียนสาย2นะคะ ก็จะมีสถานีหรือว่าเป็น ที่จอดรถบัสตรงนั้นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเดินไปซื้อตั๋วเองที่เคาน์เตอร์เลยนะคะราคาค่าตั๋วก็จะ143 บาทก็เริ่มจากเวลา 7 นาฬิกาเที่ยวแรกนะคะไปจนกระทั่งเที่ยวสุดท้ายเวลา 21 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะแต่ถามว่าซื้อบัตรซื้อตั๋วทางออนไลน์ได้ไหมนะคะคุณรตีตอบว่าซื้อได้ค่ะนะคะก็จะมีเว็บไซต์ของ รุ่งเรืองทัวร์เลยนะคะ RR ก็เข้าไปดูนะคะหรือ search เข้าไปเลยคำว่ารุ่งเรืองทัวร์นะคะเดี๋ยวคุณรตีจะแปะลิงก์ ของบริษัทรถทัวร์ไว้นะคะ แล้วก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เราสามารถซื้อได้ก็คือ one two go หรือ12 go นะคะ search เข้าไปดูเลยแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยส่วนราคาบัตรราคาตั๋วที่เราซื้อออนไลน์นี่นะคะ ถ้าเราซื้อจาก เว็บไซต์ของบริษัทรถบัสนี่ค่ะราคาจะ143 บาทบวกค่าธรรมเนียมค่าบริการอีก25 บาทแต่ถ้าเราซื้อบัตรซื้อตั๋วจากเว็บไซต์ one two go หรือ12 go นี่นะคะ ค่าบัตรค่าตั๋วก็143 บาทแต่รวมค่าบริการอีก55 บาทนะคะก็เป็นอันว่าจ่ายแพงขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากจ่ายแพงเสียดายเงิน25 บาทหรือเงิน55 บาทก็ไม่ต้องซื้อออนไลน์ก็ walk in เข้ามาซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ตรงสถานีรถบัสได้เลยถ้าเริ่มจากพัทยานะคะถ้าเริ่มจากสนามบินสุวรรณภูมิก็มาซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนี้ได้นะคะตรงด้านหน้าประตูทางเข้าประตูที่8นี่ค่ะชั้นที่1นะคะ ทีนี้บางท่านก็ถามว่าถ้าระหว่างทางเนี่ยถ้าเราเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่พัทยาถ้าจะลงระหว่างทางได้ไหมนะคะคุณรตีตอบว่าถ้าระหว่างทางนี่ไม่ได้นะคะแต่เขาจะเริ่มจอดที่พัทยาเหนือไล่ลงไปค่ะ จนกระทั่งไปถึงสถานีสุดท้าย ตรงสถานีรถบัสเขานั่นแหละค่ะ ที่ถนนเทพประสิทธิ์ตัดกันกับถนนจอมเทียนสาย2หรือพัทยาสาย2นั่นเองนะคะ นี่ก็คือวิธีการที่จะเดินทางด้วยรถบัสของบริษัทรุ่งเรืองทัวร์จากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่พัทยา แล้วก็จาก พัทยาที่สถานีนาจอมเทียนมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณรตีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ รอติดตามแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ